เอาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ผมเปรมจากอาชีวะทัวร์ลงนะครับ ผ่านไปหนึ่งคลิปแล้วนะครับ และทีนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับอ่า หัวหน้าชมรมฟุตบอล
มินบุรีเอฟซี
มีนบุรีเอฟ ซีครับผมอ่าเชิญคุณมัดครับมี
ครับผม ครับ ก็สวัสดีครับผมนะครับ มัดอาชีวะทัวร์ลงนะครับ อ่า เป็น buddy กับพี่เปรมเขานะครับผม ตอนนี้วันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่เจตอ่า ช่างกลมินยี่สิบมินบุรีห้าสี่นะครับผม อ่า
ครับผมก็ว่าไงครับน้องมัด
ก่อน ก็ก่อนอื่นเลยก็ถามว่าพี่เจตอ่าเป็นคนชอบกีฬาฟุตบอลมากไหม
ก็จริงๆแล้วเล่นมาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็เล่นตั้งแต่มสามเลยเป็นนักบอลโรงเรียนสุขสัมมนตรี
อืมครับ
นะครับแล้วก็มาเล่นเอ่อมาเรียนที่มีนบุรีนะครับ
อ๋อ
ก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมากับเพื่อนๆมาตลอด
พี่เรียนสุรศักดิ์มนตรีเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมพี่ไม่ไปต่อแบบโรงเรียนแบบ
แบบพวก
หรูๆหรูๆกว่าเทคนิคมินอ่ะ
จุฬาอะไรพวกเนี้ยครับ อ่า
มันชอบเรียนช่าง
พี่ชอบเรียนช่าง
ตอนนั้นคือใฝ่ฝันว่าอยากเรียนช่างแต่ก็จริงๆยังไม่รู้ว่าจะเรียน
อ๋อ แล้วตอน แล้วสมัยนั้นพี่เจตอะตอนที่เรียนสุสานบ้านพี่เจตอยู่แถวไหนครับ
อยู่เอ่อจริงๆตอนมหนึ่งมสองนี่อยู่
เป็นเป็นเป็นพื้นเพอยู่นู่นเลย
อยู่หมอชิดนะครับแล้วก็ย้ายย้าย
อ๋อ
พอมสองก็ย้ายมาอยู่ที่สวนสยามนะครับก็อยู่
อ๋อ
อ๋อก็เลยมาเรียนมินบุรีมันใกล้
สวนสยาม แล้วก็กลับไปเรียนแล้วก็เรียนไปไปมาๆ
อ่า
แล้วพอจบมสามก็กลับมาเรียนที่เทคนิคมิตร
ครับ
ครับ อ่า เคยเป็นนักบอลโรงเรียนไหนมามั่งไหมครับ
สุรศักดิ์มนตรีครับตอนตอนอยู่ตอนอยู่มมหนึ่งมสองมสาม
สุรศักดิ์มนตรี ม หนึ่งอายุรุ่น ตอนนั้นที่เล่นรุ่น
ก็สิบสามสิบสี่สิบห้าจะอยู่ประมาณเนี้ย
อ๋อรุ่นมัธยมเหรอครับ
ใช่มต้นมต้น
อ่า เคยเข้าร่วมแข่ง อ่า บอลรายการไหนถ้วยไหนบ้างครับ
จริงๆสมัยก่อนต้องบอกว่าฟุตบอลเนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไรทัวร์นาเมนต์มันน้อยนะครับ
มีไหม
ครับ
ก็จะเป็นพวกบอลโรงเรียนบอลอาชีวะเอ้ยไม่ใช่บอลเขาเรียกอะไรกรมพละนะครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วก็จะเป็นบอลภายในซะส่วนใหญ่เพราะว่าสมัยก่อนกีฬาพวกนี้จะยังไม่ค่อยบูม
อ๋อ
ครับ
มันไม่เหมือนสมัยนี้
อ่า แล้วก็เคยได้แชมป์ถ้วยไหนไหมหรือใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงถ้วยรางวัลที่สุดอ่ะรายการ
อ่า
อ่า
ไหน
ช่วงช่วงที่มัธยมอะครับอ่า
จริงๆ จริงๆก็ก็ติดทีมเข้าไปนะครับก็ยังช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีรายการไม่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 ได้แชมป์อะไรนะครับแต่ก็
อ๋อ
ร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนตลอดสามปีเต็ม
อ่ะแล้วเรามาข้ามกันมาที่พี่เจตเทคนิคมีละ
อ๋อ เทคนิคมิน ได้เป็นนักบอลโรงเรียนไหม
แล้วตอนเป็นอ่า
ไม่เอ่อตอนนั้นไม่ได้ก็เล่นกับเพื่อนๆเฉยๆไม่ได้เป็นนักบอลใช่ใช่
ขำๆไม่ได้เล่นแบบไอ้นั่นจริงจัง
อ๋อ
แล้วก็พอช่วงทำงานก็จะไม่ได้เล่นแล้ว
ครับ
แล้วก็จะมาเล่นบ้างไม่เล่นบ้างก็จะเล่นกับพวกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่อยู่ในสวนสยามจะเป็นบอลจะเมื่อก่อนจะเดินสายเล่นบอลสุเหร่า
อืม อ๋อครับ
ครับ
บอลวิมานสุขสุเหร่าแดง
ครับ
อืม
แล้วก็บ้านเกาะสวนสยามนี่ก็จะเล่นด้วยกันเป็นพวกอิสลามนะครับเป็นพวกอิสลามเล่นด้วยกัน
ครับครับ อ่าแล้วทีเนี้ย
ก็เล่นอยู่นั่นแหละตามตามหน้าสวนสยามแหละ
เราจะมาเจาะกันแล้วนะครับอ่าพอพี่เจตเริ่มเล่นตรงนั้นละแล้วพี่เจตได้เข้าร่วมกิจกรรมกับพวกพี่ๆที่ทั้งสี่โรงเรียนไหมครับก็มีขออนุญาตนะครับอินกนกบูชื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็มีนะครับช่วงล่าสุดมาสามเมื่อสี่ปีที่แล้วห้าปีที่แล้วเนาะ
อ่าครับครับ
ที่เขาจัดครั้งแรกเขาก็เชิญนะครับเชิญช่างมินเข้าไปไปร่วม
อ๋อ ครับครับครับ
ครั้งครั้งแรกที่มินบุรีเอฟซีเข้าแข่งขันคืออ่าจตุรมิตร
กิจกรรม ใช่ใช่ครับ
อ่า
ก็มีบูรณพลมีเทคโนบางกะปิ
มีบูน
มีไทยสุริยะ แล้วเทคนิคมินบุรี
ใช่ ใช่ครับ
ครั้งแรกก็ได้แชมป์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ครั้งแรกได้แชมป์
อืม
แล้วก็ปีต่อมารู้สึกก็จะได้
จะเป็นของใครครับ
จะได้ที่สองที่สามเนี่ยแหละครับก็
ใครได้แชมป์ปีปีที่สองพี่พอจำได้ไหม
น่าจะเป็นเทคโนไอ้บูบูบู
บุรณพล
นะครับ
ครั้งที่สามเป็นเทคโนบางกะปิ
ใช่
และครั้งที่สี่เป็นไทยสุริยะ
ไทยสุริยะครับ
อ่า โอเค
อ๋อ ครับ
แล้วก็พี่เจตอ่าตอนนี้มีมีรายอ่ามีรายการอ่าของมินบุรี เอฟ ซี เนี่ย รายการแข่งนี่แน่นไหมมีมาตลอดไหมครับเป็นไงบ้าง
จริงๆตอนนี้ก็เพิ่งจะจบไปนะครับจากที่เราจัดมินบุรีเอ่อเทคนิคมินครับนะครับเป็นมินบุรีที่เราจัดไปเมื่อคราวที่แล้วจากสนามนี้แหละครับสนามพลาทาเนี่ยแหละครับเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเพิ่งจะจบไปแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งจะสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ก่อนนะครับ
ครับครับ อ๋อครับครับ อ่าใช่ฮะใช่ใช่ใช่
ที่เราไปร่วมกิจกรรมกับ เทคโนบางกะปิที่เป็นเจ้าภาพทั้งหมดสิบโรงเรียนนะครับสิบโรงเรียน
อ๋อครับ พอจะบอกได้ไหมครับมีโรงเรียนอะไรบ้าง
ก็จะมีโรงเรียน เอ่อเท่าที่จำได้ก็มีไทยสุริยะช่างมินเทคโนบางกะปิบูชื่นอินกนก
ครับ
มีอะไรอีกเอ่อ
แล้วก็
กวสหรืออะไรนะ
กวส
นะแล้วก็
ที่โรงเรียนหนึ่งผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไป
อีกโรงเรียนหนึ่ง นะครับก็ประมาณสิบโรงเรียนอาชีวะยุคเก้าสิบทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าตั้งแต่ที่พี่เข้าร่วมกับมินบุรี เอฟ ซี เนี่ยในในช่างมินบุรีเนี่ยมินบุรีเอฟ
ครับ
ซี เนี่ยเอ่อมีถ้วยไหนทัวร์นาเมนต์ไหนที่พี่ประทับใจมากๆเลยเป็นแมตช์หรือเป็นอ่า
จริงๆถ้าประทับใจจริงๆก็ต้อง
ที่ประทับใจมากๆ
ถือว่าเป็นแมตช์แรกนะครับที่เราร่วมกิจกรรมกับเขา
อ๋อครับ
ซึ่งปีนั้น
ที่ได้แชมป์เหรอพี่
ซึ่งปีนั้นเราเพิ่งจะรวมตัวกันได้ประมาณสักสองสามเดือน
ครับครับ
นะครับจากเพื่อนๆเราเนี่ยแหละพวกเราเนี่ยแหละ
อ
แล้วก็ไปเล่นืกันแล้วก็ครั้งแรกเลย
ม ไปไปได้แชมป์เลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ก็ได้แชมป์เลยนะครับต้องถือว่า
ผมก็ไปนะ
ถือว่าตรงนั้น
เอากองเอาฉิงทิมแทมแทมมารีนไปมันมากครับ
<chuckles>
ถือว่าแมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่ประทับใจที่สุดเพราะหนึ่งเรา
ทั้งเมาทั้งมันเลยครับวันนั้น
อ๋อ
มันจริงมันจริง
เพิ่งรวมตัวด้วย
ครับแล้วหลังจากนี้ช่วงที่แข่งกันมาทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเมื่อสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วยังมีรับเชิญที่ไหนอีกไหมครับหรือว่ายังรอทัวร์นาเมนต์ที่
ก็ จริงๆมีมีเชิญมานะครับมีเชิญมาจะเป็นบอลการกุศลไม่ว่าจะเป็นบอลสุเหร่า
เขาเชิญ ครับ
แถวหนองจอกมินบุรีเนี่ยครับคู่ซ้ายคู่ขวา
ครับ
สามวาครับ
ครับ
รวมไปถึงฟุตซอลก็ก็มีเชิญมาฟุตซอลแถวลังกะโหลก นะครับแต่ว่าฟุตซอลเรายังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่เพราะว่า
ครับ
ไม่ไหว
เราอายุเยอะแล้วนะครับเล่นสนามปูน
ผมเข้าใจอยู่ฟุตซอลมันเป็นกีฬาที่เหนื่อยกว่าฟุตบอล
เออ
แล้วเล่นสนามปูนก็จะซอฟต์ๆหน่อย
แน่นอนเคลื่อนที่ตลอด
ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้ พี่ อ่าที่ประทับใจคือจตุรมิตรครั้งที่หนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าแล้วมีแมตช์ที่เสียดายที่สุดไหมครั้งไหนที่พี่เสียดายครั้งที่สุดมากที่สุด
จริงๆถามว่าเสียดายไหม ต้องบอกว่าเราไม่ได้เสียดายนะเพราะว่าทุกทุกทัวร์นาเมนต์เลยเราถือว่าเราไปร่วมกิจกรรม
อือฮึๆ แล้วเราได้เพื่อนด้วย
แบบ แบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ
อ่าใช่ครับ
ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เสียดายสำหรับการที่จะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์
ผมก็รู้สึกดีนะพี่เจตเวลาได้ไปร่วมงานพวกเนี้ย
เราเราถือว่าเราไป
สนุกสนุก
มันสนุกดีครับได้เจอเพื่อนเก่าๆเพื่อนต่างโรงเรียนเจอ
เจอพี่เจอน้อง
ครับ
พี่ที่ว่า อ่าเป็นดาวดังสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็มีชื่ออยู่ในที่ว่าเราเคยได้ยินสมัยในยุคเก้าศูนย์ยุคสองพันใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ใช่บางบางคนก็เคยหวดกันมาเคยเห็นกันเคยเดินผ่านกันในวัยในวัยตอนวัยรุ่นแล้วมาเจอกันอีกทีนึงก็จะพอจำหน้ากันได้อะไรกันได้
อ่า อ่าใช่ใช่ ก็จะทักทายกัน
คือคือตรงเนี้ยถ้าต้องบอกก่อนว่าถ้าคนไม่เคยเรียนไม่เคยสัมผัสตรงเนี้ยก็ไม่เข้าใจนะครับในมุมมองคนข้างนอกมองเข้ามาอ่า
อ่า ใช่ครับมัด
ครับผม
จริงๆต้องบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะอย่างมินเนี่ยผมผมอยู่สายรามอินทราเนาะมินบุรีสวนสยามเนี่ย
ครับครับ
จริงๆจะบอกว่า จะพบปะกับไทยสุริยะบ่อย
อืม
นะครับและยิ่งผมบ้านอยู่สวนสยามด้วยพบทุกวันนะครับ
อ๋อครับ
แต่ทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ทุกวันอาทิตย์ผมก็ไปเล่น
กับไทยสุริยะ
กับกับกับไทยสุสุริยะไปเล่นไปเล่นฟุตบอลนะครับกระชับมิตรกันทุกๆวันอาทิตย์ออกกำลังกายกัน
อ๋อทุก วันนี้มีทัวร์นาเมนต์กับไทยสุริยะเหรอครับ แล้วมี
ก็กลายเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน
เอ่อแล้วมีโรงเรียนอื่นมาแจมไหมครับเวลาสมมติพี่เจตไปเตะกับไทยสุริยะอะไรเงี้ยจะมีโรงเรียนอื่นอะไรมาแจมไหม
ก็จะมีเอ่อมีมีพี่ๆนะครับพวกพี่ๆยุคเก้าสิบก็เป็นพวกอิน
อ่าฮะ
กับกนก
อ๋อครับ
ไทยสุริยะทั้งหมดสี่ทีมนะครับสี่ทีมตอนนี้จะมามาแจมแจมกัน
อ๋อครับ เล่นกันที่สนามไหนครับพี่เจต
เอ่อปกตินะครับจะเป็นสนามแรกนะครับช่วงระหว่างเวลาประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับถึงเอ่อสองทุ่มนิดๆ
อ่าฮะ
ครึ่ง
ชื่อชื่อสนามอะไรครับ
ที่สนามแกนซ็อกเกอร์โปครับ
โอ้ครับพี่
อ่าสุคนสวัสดิ์
ตรง ตรงอ่าตลาดหัวมุม
ใช่
อ่าหลังตลาดหัวมุม
ตลาดเลียบด่วนประมาณนั้นแหละครับ
อ่าครับพี่พี่พี่บอกว่าพี่เคยปะทะไทยสุริยะบ่อย
ใช่ครับ
แล้วผมเคยได้ข่าวว่าพี่ก็ไปเรียนไทยสุริยะด้วย
ใช่ก็
โอ้โหอันนี้พีคอันนี้พีคอันนี้พีคขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
เกียรติ อ่ามันมันดูแล้วมันฟังแล้วมันฮาดี
อ่าใช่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 แล้ว
ก็คือไปเรียนจบไหมพี่ที่ไทยสุริยะ
ก็จบครับไปเรียนต่อปวสที่ไทยสุริยะ
อ๋อ
สาขา
ช่างกลโรงงาน
ช่างกลโรงงาน
ก็แสดงว่า
ใช่
ยะค่ำ
ยาคำ
อ๋อ
ตอนที่พี่ไปเรียนนี่ก็กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว
ใช่
แล้วไปเจอมั่งไหมที่แบบเอ้ยเราจำนาย
เคย
มี
ได้อะไรเงี้ย
ปะทะกัน
มีครับมีครับแต่
โดน
อ๋อครับ
ก็
เช็คไหมพี่
ไม่ครับส่วนใหญ่ไปเสร็จเราก็ส่วนใหญ่ชั่วโมงนั้นมันก็เอ่อมีทั้งคนเรียนด้วยมีคนทำงานแล้วก็ไปเรียนด้วยมันจะรู้สึกมันจะช่วงเวลานั้นมันจะจะโอเคอยู่
เออ อ๋อมันจะโอเคอยู่โอเค
อ่าใช่เพราะเพราะว่าค่ำแต่ละที่อ่ะมัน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 ไม่ได้เกเรอย่างเดียวมันจะมีคนคนที่ทำงานไปเรียนด้วยจริงจริง
ความเป็นผู้ใหญ่จะเริ่ม ใช่
เออใช่ใช่ใช่
แต่ถามว่าทักกันไหมเฮ้ยเมื่อก่อนมึงเคยต่อยกู
ทุกที่
อ๋อ
ก็ก็จะจะคุยกันแต่ว่ากลายเป็นเพื่อนเป็นฮาไปแล้วเป็นฮาไปแล้ว
<laughs> มันก็มีมันก็มีพี่จริงๆจริง
ให้อภัยกัน
ใช่
อืม
ๆเปรมเปรมไปเรียนที่เปรมก็มีเปรมก็มีตอน
สนุกสนุกไปเจอ
ช่วงช่วงย้ายจากที่แรกมาที่สองก็มีมีแซวแซวกันบ้าง
ยังมีครับเวลาไปยืนกึ่งอยู่ยังเดินมาชี้เฮ้ยนายนายเคยเล่นเราไว้เคยเคยเล่นหัวขันเราไว้แต่ก็
<laughs> อ่า
อืม
ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน
อ๋อครับครับงั้นก็
แล้วก็อ่ามาเข้าเรื่องขอนิดนึงอีกเกี่ยวกับ MINBURI FC
ครับ
อ่าตอนนี้
จะมีอะไร
MINBURI FC มีกี่ชุดกี่รุ่นกี่ทีมอ่า
จริงๆตอนนี้นะครับก็พยายามอยากจะได้หลายๆชุดตอนนี้หลักๆเลยก็จะมีชุด วี ไอ พี นะครับประมาณสี่สิบอัพขึ้นไป
อ่า
ครับ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นประมาณ
สี่สิบห้าสี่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 สิบ
สี่สิบอัพ
ยันเจ็ดสิบแปดสิบเลยพี่
<laughs> ถ้าเตะไหวก็จะเอานะ
อ๋อโอเคก็คือ
<laughs>
no อ่า no limit ได้เท่าไหร่ก็ได้
ใช่ใช่
ครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง
แต่ถ้าถ้า
อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นเอ่อสามสิบอัพนิดๆไม่เกินสามสิบเก้าเราจะจัดส่งเป็นประมาณสองรุ่น
เด็กกว่านั้นมีไหม
เอ่อตอนนี้ยังไม่มีครับต้องบอกว่าแต่อยากอยากชวนน้องๆนะครับอยากชวนน้องๆเข้ามาร่วมกิจกรรม
อ๋อไม่มี อ่า ก็อ่าสำหรับอ่าเด็กช่างมินคนไหนที่เตะบอลเก่งๆ
ใช่
นะครับมาช่วยเตะก็คือได้เพื่อนได้พี่ได้น้องช่วยเหลือกันแล้วก็ได้ความแข็งแรงของร่างกาย
ใช่
อืม
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามพี่มาเตะฟุตบอลเนี่ยพี่มาบ่อยมากเลยพี่ผมอะรู้จักพี่มาพอสมควรแล้วผมดูออกว่าพี่เป็นคนรักฟุตบอลมากๆเลย
ฮะ ครับ
อยากจะถามพี่ว่ามีทีมในดวงใจไหมครับผม
อาทีนี้แหมอยากจะบอกว่าจริงๆไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ครับครับครับว่าได้เลยอ่าอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
เราชอบปืนเราชอบปืนเราชอบปืนอาเราชอบ เราชอบปืนอาร์เซนอล
อาร์เซนอล
อาร์แซนเวนเกอร์ยุคสมัยอาร์แซนเวนเกอร์
แล้ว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 คุณมัดล่ะครับคุณมัดล่ะชอบทีมอะไรครับ
ดูที่เสื้อเอาครับ
เออ
อ๋อ
ผม
โอเคผมเข้าใจละ
<laughs>
เป็ดแดงครับเป็ด
ผมไม่
เป็ดแดง
แดงอ่า
ไม่ไม่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพราะว่ามันบ่งบอกของ
ของผม
เป็ดกากกาก
ความเป็นคุณมัดอยู่แล้วอ่
อ
เป็ดกากกาก
า
า
อะไรครับบางเปรมครับผม
อ๋อผมก็กากๆเหมือนกันละครับเนี่ย <laughs>
<laughs>
มันก็ไม่มีอะไรครับ
โดนหลอกอยู่ประจำอะนะผีนะ
โดนหลอกครับโดนหลอกโดนผีหลอกอยู่ประจำครับ
ก็ก็คือที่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 เห็นนะพี่เจเป็นคนรักฟุตบอลมาก
อ่า
ก็คือลูกพี่เป็นนักฟุตบอลด้วย แล้วผมเคยดูคลิปโอ้โหยิงไกลแบบลูกนั้นสวยมาก
ครับ
พี่คาดหวังจะให้ลูกพี่นี่ถึงขั้นไหน
จริงๆไม่ได้คาดหวังนะเราอยากให้เราเล่นเป็นกิจกรรมเล่นเป็นออกกำลังกายมากกว่า
ถ้าเป็นไปได้ อ๋อครับ
จริงๆก็จะไม่ทิ้งฟุตบอลก็เหมือนเราทำงานเราก็ทำงานเลิกเรียนเราก็เอ้ยเลิกทำงานเราก็มามาเล่นฟุตบอลออกกำลังกายกัน
อ่าฮะ ครับพี่ครับ ครับ
นี่ขนาดไม่คาดหวังนะพี่
แล้วก็อย่างลูกนี่ก็จะจะทิ้งน้ำหนักเป็นเรื่องของการเรียน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือกีฬาเพราะเพราะการเล่นกีฬาได้เจอเพื่อน
ครับ
ลึก
หลาก
โอเค
ลึกลึกแล้วผมก็อยากมีหลานเป็นทีมชาตินะพี่
หลายอาชีพก็ดี
จะได้ไปคุยโม้ตามวงนู้นวงนี้ได้
เออ นะ
เอาตรงนั้นนะ
ไปโม้เขามั่งนะเออ
อ่าจริงๆแล้วถ้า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 เป็นไปได้ก็ก็ขอเป็นกำลังใจให้
ยังไงก็ ยังเป็นกำลังใจให้
อ่า
ให้ทางพี่แล้วก็หลานลูกพี่ลูกชายพี่แล้วกัน
แล้วกันพี่ ลูก ลูกพี่ด้วย
ครับ
อ่า แล้วก็เอ่ออีกคำถามหนึงคำถามสุดท้ายแล้ว
ครับ
พี่ได้อะไรจากการเล่นฟุตบอล แล้วก็จากการที่เป็นทีมมินบุรี เอฟ ซี ครับผม ได้อะไรบ้าง
จริงๆต้องบอกเลยว่า
อันดับแรกพี่
นะครับอันดับแรกเลยนี่พี่น้องได้รู้จักกันจากพวกเราไม่เคยรู้จักกันนะครับ
อ่าครับ ถูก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 
ถูกต้องถูกต้อง
แม้กระทั่งแม้กระทั่งโรงเรียนเดียวกัน
ต้องพี่ อ่าฮะก็ยังบางทีก็
บางทีต่างรุ่นก็ยังไม่รู้จักกันแต่ตอนนี้เราได้รู้จักกันแล้วเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่ครับ ครับ ครับ
เกื้อกูลเรื่องเรื่องของอาชีพการงานนะครับ
ครับ
ครับ
จริงๆก็ลูกน้องพี่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกาญจนามินบุรีทั้งนั้นเลยเรารับเข้า
ครับ
ขอให้เป็นมินขอให้เป็นกาญจนาพี่รับหมด
ทำงานหมด ใช่ครับรับหมดรับหมดแม้กระทั่งเด็กฝึกงาน
หรือแล้ว แล้วถ้ามีโรงเรียนอื่นมาบอกพี่เนี่ยผมรู้จักกับพี่คนเนี้ยแต่ผมเขาฝากผมมาหา
แล้วก็
อันนั้น
พี่เนี่ยอันนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้เราเราถือว่าเราถือว่าเราเปิดการช่วยเหลือเด็ก
อ๋อเราถือว่าเราช่วยเหลือกันดีกว่า อ๋อครับครับดีมากเลยพี่ดีมาก
ใช่เพราะเพราะสมัยนี้เป็นเพื่อนกันหมดแล้ว
ๆใช่แล้วก็
เป็นจากศัตรูเป็นเพื่อนหมดแล้วเพื่อนรักด้วยบอกให้
อ่าใช่
แล้วก็ได้เพื่อนจากที่ได้ของสถาบันตัวเองนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมินการ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงสถาบันอื่นๆยุคเก้าสิบทั้งนั้นเลย
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ยังแม้กระทั่งไทยะเทคโนเอ่อไทยะเทคโนบางปีดุสิตเองนะครับก็ยังเตะกันโดดบ่อยๆเราได้เพื่อนหลากหลายอาชีพหลากหลายสถาบันเพื่อนเยอะตอนนี้บอกเลยว่าเพื่อนเยอะนะครับเพื่อนเยอะ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ มันดีที่สุดเลยพี่ ใช่ใช่ใช่ แล้วมีอะไรเขาก็ต้องนึกถึงเราอ่ะเวลาเราจะเตะ
นกไม่มีฝูง คนไม่มีพวกขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้นี่เรื่องจริงเพราะเราอยู่บนโลกคนเดียวไม่ได้
อ่า
ต้องเกื้อกูลกันครับพี่
บอกเลยว่าได้ได้เพื่อนฝูงเยอะมากนะครับสำหรับการเล่นกีฬา
อ่ะอัน มาถึงตรงนี้สุดท้ายจริงๆแล้วที่เจ็ดมาเตะทุกวันเนี้ยมีทีมอะไรมั่งครับเนี่ยที่มาเตะกันหรือว่ารวมๆกันมาก็จะเป็นของอะไรมั่งเล่นไป
จริงๆจริงๆนะครับตอนนี้นะครับที่ที่เราเตะกันทุกวันพุธนะทุกวันพุธเลยจะบอกว่าทุกวันพุธเตะ
เรียนเล่นไป ไม่เรียนกล้อง
ไม่ได้
เตะ
มาประมาณสามปีแล้วนะครับทุกวัน
มันไม่เห็น
อืมครับครับครับ
พุธเลยไม่ไม่แทบจะไม่ได้หยุดเลยก็จะมีนะครับทีมช่างมินเราเนี่ยแหละนะครับเสื้อขาวแล้วก็จะมีทีมศิษย์เก่าสบนะครับ
อืมครับ
อ๋อสบ
อ่าครับครับสบ
นะครับเสื้อม่วงนะครับสบแปดสามนะครับก็
สบแปดสาม
อายุก็อารมณ์ประมาณว่าสี่สิบ สี่สิบเอ็ด
ครับครับครับ
เฟียวครับเฟียวเฟียวเฟียว
นะครับแล้วก็จะมีทีมนะครับเอ่อจีปาถะนะครับก็เป็นเสื้อส้มก็เป็นทีมละแวกแถวซอยหทัยราษฎร์
อ๋อ แล้วถ้าแล้วถ้ามีสมมุติว่าอ่ะเป็นถามอีกต่ออีกนิดนึงถ้ามีทีมอื่นอย่างโรงเรียนอาชีวะด้วยกันเนี้ยเขาอยากจะมาขอซ้อมด้วยอย่างเงี้ยในแมตช์แบบว่าอ่าเราเตะกันขำๆเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยได้ไหมครับถ้าเขามีการติดต่อเข้ามา
ได้ครับยินดีครับยินดี
อ๋อครับครับ
ก็ไม่ว่าจะมาเตะกับเราหรือว่าจะเชิญเราช่างมินไปเตะด้วยเราก็ยินดี
อ่ะ โอเค
สมัยก่อนก็จะเป็นเทคโนบางเอ่อเทคโนดุสิต
ครับ
จะเชิญไปเตะอยู่ประจำ
อ๋อครับ
พักหลังนี่เขาก็ย้ายสนามก็เลยไม่ค่อยได้ได้แจมกันเท่าไหร่
อ๋อ ครับครับได้ครับอ่ะ
ก็อ่าก่อนจบก็ผมอ่าขอกล่าวนิดนึงนะครับผมก็กราบขออภัยขอโทษทั้งกายวาจ จาใจถ้ามีสิ่งใดในรายการนี้ หรือที่พูดกันเมื่อกี้ก้าวล่วงถึงโรงเรียนบุคคลสถานที่ใดที่อ่าไม่พึงประสงค์หรือพึงประสงค์ก็ตามนะครับ ทั้งที่เจตนาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามก็กราบขออภัยมาณที่นี้อ่าก่อนไปก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่เรียนเชิญนะครับ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เจอกันที่ไหนนะครับ
ครับหมู่บ้านศรีนครนะครับ บนถนนนวมินทร์นะครับ ยี่สิบสี่ ครับ
ที่โรงเรียน
ช่างมินครับ
ช่าง โอ้โห มีงานพบปะสังสรรค์
ครับผมครับใช่ครับ ครบรอบ แปดสิบสาม ปีนะครับ
ปีหนึ่งมีกี่ครั้ง
วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีหนึ่งครั้งครับผม
หนึ่งครั้งได้เจอกัน
ใช่ครับผม
พร้อมกับวง
สู้ๆครับผม
เอ
ปี้นี้
ยนี่ไงเล่า สนุกสนานเต็มที่นะครับ มาดื่มมาเที่ยวมาเต้นกันนะครับ เราพี่น้องกัน ตั้งแต่รุ่นแรก
ครับผมยันรุ่นสุดท้ายเลยครับผม
ครับผม นี่กี่ปีแล้วทั้งหมด
แปดสิบสาม ปีปีนี้ครับ
โอ้ยโอลาลา
ใช่ครับ
มีปู่ยังอยู่ปะเนี่ย
โอ้นี่เท่ากับพ่อ
มีมีมีอยู่ครับพี่
อายุเท่ากับพ่อผมเลยได้แปดสิบสามปีเนี่ยโอ้โห
<laughs> ครับครับ
หวยออกด้วย เอ้ย นะครับ เชิญนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับ เรามาพบปะสังสรรค์สนุกสนานร่วมกันนะครับ
ช่างมินช่างมิน
ช่างมิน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 เย่